เกษตรกรนะครับ เกษตรกรบ้านโคกหม้อนะครับ ได้เกี่ยวข้าวนะครับ วันนี้ได้เกี่ยวข้าวกข85นะครับ ข้าวกำลังสวยนะครับ รถเกี่ยวเป็นเกษตรกรหมู่ที่4บ้านโคกหม้อ ตำบลหนองกระโดนอำเภอเมืองนครสวรรค์ครับ ที่อยู่ที่10ไร่ครับ เป็นนาใช้เครื่องดำนะครับ ใช้เครื่องดำนะครับ ใช้เครื่องดำอยู่ ตอนนี้ก็กำลัง เกี่ยวข้าวอยู่นะครับ เหลือเจ้าเดียวครับ ที่ทำนาแล้ว ต้องใช้ บ่อบาดาลช่วยนะครับ นะครับวันนี้ อันนี้คือเจ้าของครับ อันนี้คือเจ้าของนะครับ นายดอนครับคือเจ้าของครับผม <laughs> กำลัง มาเก็บนะครับผม ข้าวครับผม